สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีนะครับ ใส่ปุ๋ยมันนะครับอายุสี่เดือนนะครับเฮ็ดจังใดนะครับ มันเฮาจังจะหัวใหญ่นะครับน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับอายุมันได้สี่เดือนนะครับ ได้สี่เดือนแล้วเฮาจะใส่ปุ๋ยแบบใดน้อเพิ่นว่านะครับผม เฮ็ดจังใดนะครับผม อาอายุมันสี่เดือนเฮาคิดว่านะครับ เฮาคิดว่าเฮาใส่ระเบิดหัวนะครับ ใส่ระเบิดหัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็เพียงพอแล้ว นะครับ อ่าแต่ว่านะครับสูตรนี้นะครับใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ย อ่าสำหรับสูตรที่ผมจะแนะนำเนี่ย ก็จำเป็นคือกันแต่นะครับถ้าอยากให้ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นในช่วงอายุสี่เดือนเนี่ยมันลงหัวนะครับระเบิดหัวมันนะครับมันเนี่ยเริ่มลงหัวเบิดแล้วนะครับผมเริ่มเป็นหัวเบิดละหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่หัวดกแล้วนะครับผม อ่า ถ้าพี่น้องอยากได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับให้ใส่ควบคู่กับฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับผมฮอร์โมนระเบิดหัวมัน การใส่ปุ๋ยอายุสี่เดือนนี่สำคัญนะครับสำคัญเพราะว่าเฮ็ดให้ ในช่วงนี้เราต้องระเบิดหัวมันคำว่าระเบิดหัวมันเฮ็ดให้หัวมันขยายโตได้ดีเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับน้ำหนักดี นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ย ได้สูงนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งสูง ถ้าผู้ใดได้ ขุดแล้วเอาเข้าโรงงานเนี่ยนี่คือสำคัญที่สุดนะครับคือเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับน้ำหนักดีแล้วยังบ่เพียงพอนะครับ น้ำหนักหลายปานใดก็สร้างนะครับแต่นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งบ่ถึงบ่ถึงเกณฑ์ที่ ทางโรงงาน ตั้งไว้ ยกตัวอย่างก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จังซี่นะครับถ้าบ่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเจ้าจะได้ น้ำหนักดีเป็น เท่าใดก็สร้างนะครับผม มันก็บ่เพียงพอสำหรับที่เฮาจะ เอาไปขายนะครับผมเฮาต้องได้น้ำหนัก เปอร์เซ็นต์แป้งต้องสูงพร้อมนะครับ อย่างน้อยๆก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งเต็มนะครับมีวิธีการครับพี่น้อง หลังจากพี่น้องนะครับหลังจากพี่น้องอายุครบสี่เดือนแล้วมั่นพี่น้องอายุครบสี่เดือนนี่ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ บอกง่ายๆว่าใส่ปุ๋ยเม็ดควบคู่กับการฉีดฮอร์โมนระเบิดหัวมันอันดับแรกใส่ ปุ๋ยยูเรียพร้อมนะครับใส่ปุ๋ยยูเรียพร้อมนะครับแต่ว่าใส่ในอัตราส่วนที่ถ้าอายุครบสี่เดือนแล้วให้ใส่ในอัตราส่วนที่น้อยกว่าปุ๋ย ระเบิดหัวคือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับปุ๋ยโพแทสเซียมนี่แหละนะครับให้ใส่น้อยกว่านะครับ ใส่น้อยกว่าแบบใดนะครับอัตราก็คือสองต่อหนึ่งนะครับสองต่อหนึ่งก็คือปุ๋ยยูเรียหนึ่งส่วนนะครับ อ่า แล้วก็ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สองส่วนครับพี่น้อง ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่สองส่วน นะครับ นำมาคลุกเข้าให้เข้ากันเฮาก็ นำมาหยอด น้ำร่องได้เลยนะครับผม ช่องว่างระหว่าง เนี่ยครับ สามารถนำมาหยอดได้นะครับผม นี่ครับช่วงช่วงกลางนะครับระหว่างต้นเนี่ยเขาหยอดใส่ตรงกลางเลยนะครับอ่า ขวดกบนะครับ เขาผสมแล้วนะครับแล้วก็นำมาหยอดได้ นะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับหลังจากหยอดนะครับหลังจากหยอดไปแล้วนะครับหยอดปุ๋ยเม็ดไปแล้ว ประมาณเจ็ดมื้อนะครับประมาณเจ็ดวันเจ็ดถึงสิบวันนะครับ อ่า เอาฮอร์โมนระเบิดหัวมันยี่ห้อใดก็ได้ที่มั่นใจว่านะครับพี่น้องเขาใส่แล้วถือว่าโอเคหรือว่านะครับเขาเคยใส่แล้วอยู่เป็นประจำนะครับ ว่าเพิ่ม ว่าดีนะครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับผม เพราะว่า มันมีหลายๆยี่ห้อนะครับที่ ประสิทธิภาพก็ถือว่าโอเคครับสามารถนำมาฉีดทั้งใบนะครับ ฉีดทั้งใบ ซอย ซอยทั้งใบพร้อมนะครับการฉีดฮอร์โมนระเบิดหัวมันเขาจะให้ทั้งดินแล้วก็ ให้ปุ๋ยทั้งดินแล้วก็ให้ฉีดทั้งใบนะครับพี่น้อง ใส่ควบคู่กันไปนะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับฉีดไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเขาได้ให้ปุ๋ยโต ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปแล้วนะครับประมาณจัก อา อายุหกเดือนนะครับถ้าเขาจะใส่เขาจังใส่อีกเทีหนึ่งใส่อีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่ในช่วงที่เขาใส่ไปแล้วนะครับเขาก็ฉีดฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับผมเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมัน ในช่วงนี้ ฉีดไปเรื่อยๆจนกว่านะครับจนกว่าจะใกล้จะได้ถอนประมาณสองเดือนนะครับ สองถึงสามเดือนเขาจึงหยุดพักนะครับผม เป็นการ ซอยให้เพิ่นนะครับระเบิดหลังจากสี่เดือนนี่เขาฉีดใส่ใบอยู่นะครับผมฉีดใส่ใบอยู่ พ้นห้าเดือนไปแล้วนะครับเขาเริ่มฉีดใส่ตามโคนเงานะครับฉีดใส่ตามโคนเงา เนี่ยครับฉีดใส่เลยนะครับตามโคนเงาเนี่ยนะครับให้เพิ่นซึมลงไปนะครับให้เพิ่นซึมลงไปเองนะครับตามโคนเงาเนี่ยเพิ่นซึมลงไปหาหัวมันนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะ ดึงไปกินเองนะครับผม เดี๋ยวเพิ่นจะดึงไปกินเองของเพิ่นนะครับนี่คือวิธีการนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดกับฮอร์โมน ระเบิดหัวมัน นะครับใส่ควบคู่กันนะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้ หัวมันใหญ่ นะครับน้ำหนักดีและก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ก่อนอื่นนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องจะมาใส่ปุ๋ยให้พี่น้องนะครับมาตัดแต่งร่องเท่าก่อนนะครับ ตัดกิ่งออกนะครับแต่งกิ่งออกให้เหลือจัก สองกิ่งสามกิ่งนะครับเพราะว่าการเข้ามาฉีด หรือมาใส่ปุ๋ยมันจะยากลำบากนะครับเพราะว่าอายุสี่เดือนแล้วมันสูงถ่วมหัวแล้วเนี่ยเนี่ยครับลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง เวลาเขายางเขาอาจจะ ของนะครับหรือว่าอาจจะบ่สะดวกในการ เขามาใส่ปุ๋ยเขาต้องมาตัดแต่งกิ่งจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าอายุสี่เดือนแล้วมันเริ่มสูงแล้วนะครับผม อายุสี่ห้าเดือนนะครับ อายุประมาณนี้ครับพี่น้อง เพราะว่าการใส่กะเทิงฉีดฮอร์โมนวิธีการฉีดจะฉีดง่ายครับถ้าผู้ใดใส่เครื่องพ่นเลยเนี่ยง่ายครับ พ่นไปเทีละสามหล่องสี่หล่องห้าหล่องได้เลยนะครับ พ่นไปเลย วิธีการฉีดฮอร์โมนง่ายๆนะครับสะดวกสบายนะครับไล่หนึ่งนี่ย่างไปกลับสองสามเที่ยวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ใส่ถังฉีด บึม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 ไปเลยนะครับผม ใส่ถังฉีดแบตเตอรี่นะครับ มันสามารถฉีดได้ไกลนะครับฉีดได้ไกลเราก็สามารถ ฉีดได้ทุกเจ็ดมื้อนะครับเจ็ดวันสิบวันหรือสิบห้าวันนะครับประมาณนี้นะครับให้แล้วแต่พี่น้องจะเรียก จะมีเวลามาฉีดนะครับอาทิตย์ละเทื่อก็แห้งดีครับพี่น้องฮอร์โมนนะครับผสมตามอัตราส่วนที่ อยู่ในขวดแนะนำนะครับผมเราก็สามารถฉีดได้นะครับเป็น ฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับ ฮอร์โมนระเบิดหัวมันเนี่ยจำเป็นนะครับจำเป็นมากนะครับบางยี่ห้อนี่ บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเม็ดเลยนะครับก็ ถือว่าสุดยอดนะครับได้นำมาใส่แล้วนะครับบ่แม่นอ่าเฮาบ่ได้โฆษณาให้นะครับก็เลยบ่ได้ออกสื่อนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ผมก็ใส่อยู่ในอ่า ที่จัดหาได้นะครับที่หาได้นะครับ มียี่ห้อหนึ่งประมาณ ลิตรละ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าก็แพงแต่ว่าก็ดีอยู่ครับ ถือว่าแพงแต่ว่าก็ดีนะครับสำหรับที่ผมใส่แล้วนี่ ทดสอบเบิ่งว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หยอดก็ หัวมันก็ถือว่าดีนะครับ ก็เรียกเรียกเบิ่งครับพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้ครับถ้าอยากได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นก็ใส่เทิงปุ๋ยเม็ดนะครับหยอดนะครับ เทิง ฉีดฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับอายุสี่เดือนแล้วนะครับบำรุงเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับถ้าอยากได้ไร่ละสิบตันก็เฮ็ดคือผมเว้าแหละครับได้แน่นอนครับพี่น้องเฮาอย่าฉีด อย่างเดียวหรือ จะใส่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวใส่เทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยมันก็บ่ได้นะครับได้เต็มที่ก็บ่เกินห้าหกตันแค่นั้นแหละครับเต็มที่แล้วแต่ถ้าเฮาบำรุงไปเรื่อยๆจนกว่าเฮาจะได้ถอนนะครับ หาปุ๋ยน้ำมาฉีดนะครับหาฮอร์โมนระเบิดหัวมาฉีดเฮาได้แน่นอนครับ ไร่ละสิบตันนี่ได้แน่นอนบ่ได้หลายนะครับไร่ละสิบตันเนี่ยบ่ได้ถือว่าหลายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดให้มันเฮ็ดตามที่ผมเว้ามันได้แน่นอนครับแต่ว่าถ้าเฮ็ดแค่ใส่ปุ๋ยแค่ อ่าเที่ยหนึ่งสองเที่ยครั้งสองครั้งนะครับอยากได้ไร่ละสิบตันมันก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องเนาะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ